ครับและด้านในนะครับก็เป็น ด้านในของเบาไดนะครับซึ่งก็อาจจะออกเสียงผิดพลาดนะครับต้องขออภัยนะครับ ก่อนเดินทางเข้าไปนะครับก็ ในส่วนของตัว ความสะอาดด้านในนะครับก็ต้องนะครับ ใส่ ตัวนี้นะครับหุ้มไปกับในรองเท้าเรานะครับซึ่งก็เป็นการทำให้พื้นไม่สกปรกนะครับ อย่างเช่นลักษณะแบบนี้นะครับครับผม ครับก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใส่นะครับเพื่อหุ้ม เท้าเอาไว้ไม่ให้สกปรกด้านในนะครับ ครับด้านในก็สวยงามทีเดียวนะครับก็เป็นห้อง ต่างๆเป็นของพระราชวังเก่านะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับก็มีถึงชั้น 2 ด้วยกันนะครับ ต้องเดินขึ้นชั้น 2 นะครับขออนุญาตนำชมในส่วน ชั้น 2 นะครับ